นายขอเล่นบอลได้ไหมนาย ได้ป่ะ
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ เกม Dead by Daylight วันนี้จะมาเล่น Windwalk วิ่งไปเลย รอคนเข้า วันนี้จะเลยมาเล่น Windwalk กัน รอดไม่รอด รอดสี่ยังไงก็ เล่นเอาฮานะ ไม่ได้ ซีเรียส ไม่ได้จริงจัง เรามาเล่นเอาฮากันนะครับ ช่องผมช่อง Quality Channel นะครับ ฝากติดตามด้วย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่า ปิดไมค์กูสิ
กูอยู่ห้องหอนมาอหย่าง
อ่ะนะ มีคนเข้า
ก่อนเลยเด็ก
มากด เราจะไปเล่นกัน
ต้องเฮ็ดใหม่เหรอวะ มา เราอยู่กับเกม
มานะครับ
ฮอน
มา เราจะเล่นกัน สี
หายแล้ว
เล่นเอาฮาไม่ได้จริงจังอะไร ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ
โอเคครับ
มาแล้ว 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 มา เราไปไล่ฆ่าคนกันดีกว่า เฮ้ย อยู่ไหนกันจ้า ตาเออยู่หรือเปล่า อยู่ไหนกันเอ่ย มา perk ผมมี Shadow Ball กับ Iron Grasp นะครับ ก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆ เรา อีกสักนิดก็จะได้ เจอแล้วหนึ่งคน เจอแล้วหนึ่งคน เจอแล้วเจอแล้ว ไม่หนียังไม่หนียังไม่หนี ฟาดเข้าให้หนึ่งที ฟาดเข้าไป เอ้ยเอาไปตัด ไอ้เหี้ยกัน อะไรกัน ฮะอยากตายกันมากขนาดนั้นเลยนี่ อยากตายนี้ ฮะ อยากตายกันมากขนาดนั้นเลยนี่อยู่ไหนวะเนี่ย หนึ่งดอกไป เออ แต่ตอนนี้อยู่ไหน เสียงอยู่ไหน เฮ้ยโดนโดนโดน ว้าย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 าไม่ได้แดกกูหรอก ไฟจริงๆเลย จะเล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกันอยากรู้ว่าเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันดอกเสือ เอามา อยากให้ไล่ก็ได้ อยากให้ไล่ก็ได้อยากให้ไล่ก็ได้ จะไล่ให้ดูอ่ะ ไล่ก็ได้ไม่ได้ว่าเลย ไล่ก็ได้ไล่ก็ได้ ไล่ก็ได้ไล่ก็ได้ เล่นเล่นไล่ไปเรื่อยๆเราไม่ได้ซีเรียส จะดันทำไมล่ะ ดันไปก็เท่านั้น พวกมึงไม่พากันปั่นไฟหรือไง ฮะ พวกมึงไม่พากันปั่นไฟหรือไง ไม่ไปอีก เอายังอีก ไปโดนโดนโดน โอ้โดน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 มาแขวนอีกสักรอบแขวนอีกสักรอบ มา กิ๊งก่องพาทัวร์วันนี้ ทัวร์แม่ง เล่นเล่นแม่งงี้แหละ อะไรอะ อะไรจะพากันเล่นอะไรกัน อย่างนี้ก็หลุดดิ หลุดหลุดไปหลุดหลุดไปหลุดหลุดหลุดไปเล่นเล่นเล่นเอาฮาไปเรื่อยเรื่อย อะไรจะเล่นอะไรเนี่ยสะบัดเมาส์อะไรกัน ตาเอ๋ ตาเอ๋ตาเอ๋ กูปล่อยแห้งหมดทุกคนเลยดีไหมเนี่ยกูปล่อยแห้งหมดทุกคนเลยดีไหมเนี่ยเออพวกมึงเนี่ย เอามาเล่นข้างนอกเล่นห้องวีดีๆไม่เล่น เล่นห้องวีดีๆไม่เล่นมาเล่นข้างนอกก็ได้ เล่นข้างนอกก็ได้เพื่อน เราไม่ได้เล่นจริงจังเราเล่นเอาฮา ช่วยยังช่วยยัง ยังไม่ช่วยอีกมาช่วยแล้ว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 อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรกัน ไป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  ว้าย เอาโดนโดนโดนไอ้ควาย วันนี้มาเล่นเอาฮา เล่นเอาฮาเล่นเอาฮา อะไรของพวกมึงอ่ะมาเอาแต้มเลย เล่นเอาแต้มนะลูกพี่ได้ได้ได้เล่นเอาแต้มก็ได้ เราจะเล่นเอาแต้มกัน เล่นเอาแต้มก็ได้ แจกแต้มกันไป แจกแต้มรัวๆแจกแต้มกันไปแจกแต้มกันไป แจกแต้มเข้าไป โดน นี้ไม่ใช้แสดงว่าจะหมดแล้วสิลูก ฮะ อยู่ไหนกันนะ แจงอยู่ไหน โอ้ยโดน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  คนปั่นไฟก็ปั่นไปไปคนเล่นก็เล่นเนาะสูเนาะ เล่นไปเราเล่นไป อยู่ไหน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  ตาเอ๋อยู่ไหนหรือเปล่าอยู่นี้หรือเปล่า โอ้ยไม่โดน ไม่โดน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  โดนหรือเปล่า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 โดนไหมโดนไหมโดนไหม ไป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  ไล่ไล่กันไป เล่นไป มีไม้มีไม้มีไม้เล่นไม้ไหมเล่นไม้ไหม เล่นไม้ไหมอยู่ไหน อยู่โน่นเหรอ วิ่งไปแล้ววิ่งไปวิ่งวิ่งไปวิ่ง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  วิ่งวิ่ง วิ่ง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  ไม่เอาไม่เล่นกับพวกมึงอ่ะกูจะเล่นกับคนโน้น เล่นกับคนนี้ดีกว่า ไอ้ไฟเอ้ย หัวไฟจริงนะพวกมึง อยู่ไหน มา นอนไปนอน นอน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  อย่ามาชี้หน้าไม่ชอบไม่ชอบอย่ามาชี้หน้าเราไม่ชอบ ตายดิ ไล่มึงต่อก็ได้ ไปแล้วพูดอะไร เอ้าไอ้สัตว์ สะบัดไปถึงเนี่ยนะ อ่ะนอนอีกสักคนอะไร เออ อย่าเลยกูรู้ว่าพวกมึงต้องอยู่แถวนี้ ช่วยเพื่อนเปล่าช่วยเพื่อนเปล่าช่วยเพื่อนไหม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  เอ้ยเชี่ย ไล่ล่าเอาสเต็มเลยนะลูกพี่ อยู่ไหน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  ยูฮู ยู อ๋อล่อมีล่อมีล่อมีล่อ เล่นไปเราได้คะแนนเต็มแล้ว ได้คะแนนเต็มแล้วได้คะแนนเต็มแล้วเราไม่เอาอะไรมาก เอาไปเอาไปให้กันไป ช่วยกัน โดนโดนโดน เบอร์จีอาร์อะไร ตั้งชื่อเลียนแบบ พวกมึงนี่มากันเป็นกวนเนาะ พวกมึงมากันเป็นกวนจริงๆ ใช่ไหมเนี่ย ช่วยไหมเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าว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 เอาคนนู้นเอาคนนู้นจะเล่นกับคนนู้นจะเล่นกับคนนี้ จะเล่นกับคนนี้อ่ะ จะเล่นกับคนนี้จะเอาคนนี้อ่ะ เอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้เขาจะเอาคนนี้ เขาจะเอาคนนี้เขาจะเอาคนนี้ ป้าเอ๋ เล่นกันไหมเล่นกันไหมเล่นกันไหม เอาซะเต็มหมดเลยนะ โอ้โหปล่อยปล่อยไปไปไป จะไปก็รีบไป จะไปก็รีบไป เออ จะเอาสักแผลเนี่ย เออ สักแผลไปเล่นเล่นอีกไหมเล่นเล่นอีกไหมโอ้โหอะไรวะ เอ้ยไปไปออกไปออกไป เล่นฮาเลยไหม สนุกดีสนุกดี สนุกดีสนุกดีหัวร้อนไปดิ255ไอสัตว์กูไม่ได้หัวร้อนง่ายๆขนาดนั้น ไอรอนแจ๊บ อันนี้คือ อัพไปอัพไป ไปไป ก็ ขอยุติคลิปไว้แค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ